บางทีฟ้าร้องฝนไม่ตก แม่นคือเมื่อคืนเนี่ยเนาะ <laughs> ฟ้าฮ้องบ่ลืมหึมหำมาฝนบ่ลงเลย มาจังได๋ก็บ่หวิดเด้อเมื่อคืนนี่แหม มันอ้อมหน้าอ้อมหลังน่ะ ใจเฮามันอยากให้มันตก <laughs> ฟ้าฮ้องมาไกลแล้วลมหัวลมแล้วแหม ฝน <coughs> มันลมคักอยู่เมื่อคืนนี่แต่ว่ามันหั้งบ่มีฝน ใกล้แล้วล่ะ มื้อนี้อาจสิตกแล้วล่ะ เมื่อใดก็ฟังแต่ข่าวเด้เบิ่งซุมื้อข่าวน่ะอยากให้เขาว่ามันตกสารคาม <laughs> เขาก็บ่ว่า <laughs> เออ เอาเขาข่าวว่าโกสุมมันร้อนแรง ร้อนแรงนี่สี่สิบแปดองศา ภาคอื่นกรุงเทพ ห้าสิบสี่องศาบ่เขาข่าวนี่นะ โอ้อยู่จั่งใด ปกติมันก็ร้อนอยู่แล้ว อีกเครื่องนึงก็เดือดบึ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 ดแล้วนะมันห้าสิบ <laughs> ร้อยองศานะมันจุดเดือดแล้วเด้ ตะเว็นหน่วยเดียวก็ส่ำนี้แหละ เพราะว่าตะเว็นเจ็ดหน่วยเฮ็ดจั่งใด จักรวาลมันยับเข้าหากัน อนาคตทางหน้า <coughs> ตะเว็นส่องแสง พระอาทิตย์เจ็ดดวง <coughs> ถ้าขนาดดวงเดียวก็มาใกล้เฮาก็ส่ำนี้ล่ะ อันนี้ประเทศไทย ตั้งฉาก ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับประเทศไทยคือมันอยู่ใกล้ ก็ร้อนส่ำนี้ พระพุทธเจ้าเพิ่นแสดงเรื่อง ยามโลกมันสิ เกิดไฟบรรลัยกัน โดนไปมันสิมีพระอาทิตย์ขึ้นเป็นดวงที่สอง โอ้ตะดวงเดียวกับซ้ำนี้เด้อ แต่ตะเว้นหน่วยเดียวกับซ้ำนี้ พอเกิดเป็นดวงที่สองกันมาเลี้ยวไปทางไหนเนี่ยมันสิเป็นเปลวไป เลี้ยวผ่านไปทางไหนสิกลายเป็นเปลว ต้นไม้ใบหญ้า ตาย พอเกิดตะเว้นขึ้นดวงที่สาม น้ำห้วยน้ำหนองแห้งหมด มันดวงที่สามคือดวงที่สี่ละน้ำทะเลแห้ง น้ำทะเลสิเหือดแห้งไปหมด นี่นะ ขึ้นฮอด ดวงอาทิตย์ขึ้นฮอดเจ็ดดวง โลกนี่สิลุกเป็นไฟเลยนะ ในพระไตรปิฎกผู้ใดได้อ่านได้ศึกษา โอ้ต้นหน่วยเดียวกับซ้ำนี้ <laughs> หาหม่องลีบ่ได้แล้ว ตะเว้นหน่วยเดียวก็ฮ้อนปานนี้ ไปลีอยู่ไส มันขึ้นฮอดสองหน่วยสามหน่วยขึ้นมานะ นี่ล่ะมันสิมียุคสมัย ที่โลกสิถึงการวิบัติ ดวงอาทิตย์ขึ้นมาฮอดเจ็ดดวงเนี่ยเกิดไฟลุกขึ้นไหม้โลกนี่หมด ก้อนโลกที่เฮาอยู่นี่เป็นจุนไป เป็นขี้เถ้าไป พอเกิดเป็นขี้เถ้าไหม้หมดแล้วก็สิเกิดฝนหาใหญ่อีก เกิดฝนตกหาใหญ่ น้ำเต็มโลกไปหมดเลยโลกหน่วยนี้มีแต่น้ำ เต็มไปด้วยน้ำ อาศัยวันเวลาโลกหมุนไป แสงแดดแผดเผาลมพัด คอยงวดคอยเหือดแห้งหายไปนำ มองได้เป็นฟองน้ำ น้ำมองมันตีเป็นฟองมันก็สิเกิด กลายเป็น ภูเขา กลายเป็นแผ่นดิน มันตีกันโดนต่อโดนมองเป็นฟองโดนต่อโดนนะ กลายเป็นภูเขาหิน กลายเป็นแผ่นดิน คอย ปรากฏขึ้นมาทีละหน่อย อันฮอด ยุคสมัยน้ำท่วมโลกแล้ววะเนี่ย พอฝนตกแล้วเพิ่นเอิ้นว่าโลกเกิดใหม่ พอฝนตกหาใหญ่ลงมาเต็มน้ำเต็มโลกแล้วเพิ่นเอิ้นว่าโลกเกิดใหม่ พอโลกเกิดขึ้นมาแล้วเพิ่นว่า คันมันมีต้นไม้เกิดขึ้น โผล่ขึ้นมา ตรงสะดือโลก ต้นไม้มันสิมีเกิดขึ้นมาจังโลกหน่วยเฮาอยู่นี่มีต้นไม้เกิดขึ้นอยู่สะดือโลก เกิดขึ้นมาก่อนหมู่เลย มีขึ้นมาหาต้น ขึ้นมาเพิ่นเลยเอิ้นดอกปฐม ปฐมะแปลว่าที่แรก เอิ้นว่าดอกปฐมบ้านเฮาเอิ้นปทุม คือดอกบัว เป็นต้นไม้ที่เกิดก่อนหมู่ ดอกปฐม ต้นไม้ที่เกิดขึ้นมาในเพาะไอ้ตั้งแต่เริ่มตั้งโลก <coughs> พวกพรหม เขาก็สิมาเบิง หอมาเบิง พอไฟไหม้โลกนี่มันสิไหม้ไป เทวดาหกชั้นนี่ไหม้หมดเลย ไหม้ไปฮอดพุ้นแล้วประภัสสรพรหมมันจึงอยู่ได้ นี่แหละ เพราะมันไฟมันดับแล้ว น้ำท่วมโลกแล้วเขาสิหอมาเบิงเขาสิพากันมาเบิงคันเขาเห็นดอกบัวโผล่ขึ้นดอกปทุมโผล่ขึ้นในสะดือโลก เทวดาก็สิดีใจแซ่ซ้องสาธุการ มันแปลว่า ดอกบัวนี่หมายถึง จังโลกภัทรกัปเฮานี่มีดอกบัวเกิดขึ้นห้าดอก ต้นบัวเกิดขึ้นห้าต้น เพิ่นเอิ้นว่ากัปที่เจริญ คือมีพระพุทธเจ้า กัปนี้สิมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติขึ้นในโลกนี้ ห้าพระองค์ก่อนที่สิโลกนี้สิเกิด เป็นจุนวิจุนไปอีกรอบนึง นะ นะมันแสดงไว้นะ โลกหน่วยเฮาอยู่อยู่นี่ ก็ยังเหลือพระศรีอริยเมตไตรสิมาอุบัติขึ้นในโลกนี้อีกอยู่แต่ว่าอีกโดนบ่ต้องท่าเพิ่นดอก ถึงยามใด ของเฮานี่อยู่ในยุคพระ สมณโคดม ที่ไปท่าทำบุญท่าพ่อพระศรีอริยเมตไตรจักสิยามใด มันโดนนะ จังได๋ยังว่าโดน คือ ตอนนี้ โลกนี่อยู่ในข้าวเสื่อม อายุของสัตว์โลกเสื่อม ร้อยปี ลดลงปีหนึ่ง ร้อยปีลดลงปีหนึ่งสมัยพระพุทธเจ้าคนอายุประมาณร้อยปี ผ่านมาแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปี ร้อยปีลดลงปีหนึ่งมันก็สิเหลืออยู่ประมาณเจ็ดสิบห้า เพราะมันลดไปแล้ว สองพันห้าร้อย มันหมดไปแล้ว สองพันห้าร้อย อายุไขของคนนี่ผู้ใดฮอดเจ็ดสิบห้าเอิ้นว่าถึงอายุไข คันเลยนั่นไปแปลว่ากำไร คันเลยนั่นไปมันกำไรมัน กำไรมัน นี่แหละร้อยปีลดลงปีหนึ่งร้อยปีลดลงปีหนึ่งจนว่าฮอด คนอายุสิบปีสูงสุด ว่าฮอดยุคสมัยตัดไม้หมิ่นมะเขือไผ่เหือน้ำเข้ามา หมอลำก็เจ้าลำไว้แต่ นี่แหละมันมีอยู่ใน พระไตรปิฎกอีหลี อ่านพอละ ฮอดคนอายุสิบปีสูงสุด คนยุคนั้นสิบ่รู้จักศีลจักธรรมบ่รู้จักคุณงามความดี บ่รู้จักพ่อแม่ลูกบ่รู้จักกันดอกบ่สนใจ ว่ามันสิเกิด สัตถันตรกัป เกิดมิคสัญญี สัตถันตรกัปแปลว่ากัปที่ เศร้าไปถึงหยังเป็นเป็นอาวุธนะ เป็นสัทธะสัตถันเป็นค้อนเป็นเป็นสัตตาเป็นอาวุธขึ้นมาขาฟันลั่นแท่งกัน แล้วมันสิเกิดเป็นมิคสัญญีอีกเจ็ดมื้อ มิคสัญญีคือคนทั้งหลายเห็นกัน ย่างกายไปโอ้น้ำลายไหลเลยว่าเป็นแต่แซ่บ คนกินกันยุคสมัยนั้นนะ น้ำลายไหลว่ามันแนวอื่นจะกิน กินเนื้อกัน คนเห็นกันเป็นผักเป็นเนื้อเป็นปลา นี่แหละ ซุมมีศีลมีธรรมแน่จิตใจมีคุณงามความดีแน่ก็หนีเบื่อหน่ายแล้วก็หนีเข้าป่า ไปหาหลีอยู่น้ำป่าน้ำดงหาภาวนา หาหลีอยู่น้ำป่า ซุ่มบ่ได้คิดพ้อเรื่องศีลเรื่องธรรมก็อยู่ตามปกติก็ฆ่ากันแล้วเลยเห็นกันก็ฆ่ากันคือจังเฮาไปทงไปท่าเนี่ยไปเห็นกบก็ฆ่ากบเห็นปลาฆ่าปลาเอามากินนี่นะ คนเห็นกันก็ฆ่าแบบนั้นล่ะฆ่าเอามากิน พ่อแม่ลูกเห็นกันนี่ ลูก ก็สิกินพ่อกินแม่พ่อแม่ก็สิกินลูกคือกันนะ มันว่า มารดาบิดาสิคิดฆ่าลูก นี่ขนาดพระในฮอดสัตถันตรกัปเหล่านั้นเนี่ย ลูกพ่อแม่ก็ฆ่าลูกแล้วมันบ่บ่บ่ถึกเวลามันเกิดบ่ถึกเวลาก็แทงออกซะฆ่าออกเลยเออซุมื้อนี้เขาเป็นจังซั่นล่ะ บิดามารดาสิคิดฆ่าลูกลูกก็คิดฆ่าบิดามารดาคือกันนี่นะเขาก็เห็นอยู่แล้วซุมื้อนี้เหตุการณ์มื้อนี้ นี่นะมันสิเกิด มิคสัญญี เกิดสัตถันตรกัปอยู่เจ็ดมื้อว่าซั่น ซุมมันเข้าไปลี้อยู่ในป่าก็จังสิรอดนอกนั้นเห็นกันฆ่ากันเลย ฆ่ากันกินกัน ยุคสมัยนั้นน่ะ อาหารที่มันเป็นรสเลิศที่สุดมันหญ้าตีนกับแก้วซั่นอีหยัง เออเฮากินอยู่ติหญ้าตีนกับแก้วซุมื้อนี้มีผู้กินไป มันมีเด้เนาะ นั่นล่ะอาหารที่รสเลิศที่สุดคือหญ้าตีนกับแก้วซั่น รสชาติของอาหาร นั่นล่ะ คนยุคสมัยนั้น พากันกินหญ้าตีนกับแก้ว บ่มีแนวกิน นั่นล่ะพอไปอยู่ในป่าครบเจ็ดมื้อออกมาเห็นกันดีใจหลายว่าเจ้ายังบ่ทันตายติว่าซั่นแล่นมากอดกัน กอดกันแล้วก็ปรึกษากันคุยกัน เหตุเกิด เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า มันต้องเป็นเพราะว่าพวกเฮานี่ขาดศีลธรรมว่าซั่นบ่รู้จักคุณบิดามารดาบ่เคารพพ่อแม่บ่เคารพครูบาอาจารย์ว่าซั่น มาเป็นจังซั่นล่ะเอาใหม่เฮาจงพากันตั้งใจใหม่ว่าซั่น ให้รู้จักคุณบิดามารดา รู้จักคุณครูบาอาจารย์พอคิดจังซี่ล่ะ พอตั้งใจจังซี่ล่ะอายุของสัตว์เหล่านั้นของมนุษย์เหล่านั้นก็เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นหมายถึงว่า ผู้อายุสิบปีเนี่ย ลูกออกมาสิมีอายุยี่สิบปี ขาขึ้นนี่ไว ไวกว่าขาลง ซุ่มยี่สิบปีลูกออกมาสิลูกของเขาเนี่ยสิมีอายุสี่สิบปี ซุ่มสี่สิบปีลูกออกมาแปดสิบปีมันสิเพิ่มเป็นทวีคูณกันจังซั่นล่ะอายุขาขึ้นมันเร็ว ฮอดยุคลูกยุคหลานมันสิทวีคูณขึ้น จนมาฮอดคนอายุ แสนปี โอ้คิดเบิ่งเอาแสนปีมันสิอยู่จั่งใด เด็กน้อย เออ ห้าร้อยปียังเป็นเด็กน้อยอยู่ <laughs> มันธรรมดาเด้เออนี่แหละพอฮอดอายุแสนปีแล้วคนเริ่มประมาทอีกแล้วนั่นตายไม่เบี้ยแม่ว่าซั่นเออโศกันเรื่องมันหนาเบื่อหน่านายมันอยู่โดนฮอดแสนปีว่าซั่นพอคิดจังซี่ล่ะร้อยปีก็ลดลงปีนึงบัดนี้เพราะคนเริ่มประมาทละ ร้อยปีก็ลดลงปีนึง มาฮอดอายุ แปดหมื่น ปี พระศรีอริยเมตไตรยังสิมาอุบัติขึ้นในโลก มาเกิดเป็นลูกพระราชาพระเจ้าแผ่นดิน พอมาเกิด เป็นลูกพระราชาแล้วผู้หญิงเนี่ย เด็กน้อยผู้หญิงอายุห้าร้อยปียังมีประจำเดือนยังควรเอาผัวได้ว่าซั่นโอ้อยู่ลองเบิ่งกันแล้วห้าร้อยปีเนาะเออ เด็กน้อยผู้หญิงห้าร้อยปียังควรเอาผัวได้นะ แล้วบัดนี้อยู่อีกพระศรีอานอยู่มา พระศรีอริยเมตไตรนี่ อยู่ครองเป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่สี่หมื่นปี เบื่อหน่ายซะแล้วก็เลยบวชภาวนาอยู่ในวังแล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้านะ อยู่ในวังเลย อยู่สะดือโลกกันนะ นะได้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้า นี่แหละก็ศาสนาพระศรีอานเมิดพูดแล้วเมิดไปแล้วคนเสื่อมสิ้นไปจึงสิเกิดไฟบะไลกันมาใหม่โลกอีกเทื่อนึงฮอดรอบมัน แต่ว่ายุคพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยคนสร้างบุญกุศลไปหลาย คนสิบ่มีโรค บ่เป็นมะเร็งมะเร็งคือซุมื้อนี้บ่เป็นโรคนั้นโรคนี้ว่าซั่น การไปการมาก็สะดวก ขี่เรือกะ น้ำฝั่งหนึ่งไหลขึ้นเหนือน้ำฝั่งหนึ่งไหลลงใต้ว่าซั่นมันสิไหลเองเลยพายก็อยากไปทางไหนก็พายงัดหัวเรือไปใส่ อยากไปทางใต้งัดหัวเรือไปใส่ฝั่งหนึ่ง <laughs> นั่นล่ะ อยากไปทางเหนือก็งัดหัวเรือไปใส่ฝั่งหนึ่งมันก็ไหลขึ้น มันสำบาย คนสมัยนั้นบ่มีโรคมีภัย บ่เป็นโรคคือเฮามีโรคอีหยังโรคหิวนอน โรคหิวข้าวโรคปวดฉี่ปวดเยี่ยวว่าซั่นกับโรคชราตายไปว่าซั่นสิบ่มีโรคอื่นๆคนในยุคพระศรีอริยเมตไตร นี่เฮาสิท่าพุ่นบ่ <laughs> ท่าพระศรีอริยเมตไตรบ่ จังสิหัดภาวนา มันท่าบ่ได้แต่เดี๋ยวนี้ก็ฮ้อนซื่อๆกับปานตกนรกแล้วเว้ยเนาะ มันธรรมดาเด้ช่วงสงกรานต์นี่ข้อยว่ามันตกนรกพุ่นแล้ว ข้อยเบิ่งนาฬิกาสามเที่ยชั่วโมงหนึ่งเบิ่งสามเที่ยมันก็ยังบ่หมุนไปโอ้ ปกติพี่น้องมาเต็มเดินวัดเนี่ยนั่งรับแขกมันก็เพลิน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 ไปข้าวเดียวก็เที่ยงข้าวเดียวก็บ่ายมาล่ะเพลินเพลินไปอันนี้นะชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งนาฬิกาสามเที่ยแล้ว มันคือหมุนช้าแท้ท่านโดนก็ยับไปรีทั้งหลัง ไปรีทั้งหลัง ไปนั่งไม่ต้องมาโดนง่วงก็เบิ่งนาฬิกาเขาต้องหมดไปเครื่องชั่วโมงหนึ่งแล้ว มื้อหนึ่งมันคือโดนคักแถวทรมาน เวลาแห่งความทุกข์ทรมานมันโดนอันนี้แหละ นรกดิบเป็นจังซี่นรกสุขแห่งโดนก็นี่อีกเพิ่นว่าเวลาเขาตกนรกทั้งเวลาตายแล้วนะ ตอนยังเป็นอยู่นี่ตกนรกดิบซ้ำนี่ยังทรมานชั่วโมงหนึ่งก็ยังโดนซ้ำนี่ บัดนี้คันมันตายแล้วไปตกนรกสุขเนี่ยมันโดน มันโดนกว่าเวลาปกติ คือเวลาแห่งความทุกข์นั่นเอง มันมีแต่จิต มันทุกข์มันก็ทุกข์อย่างเดียวเลยบ่มีหม่องพลิกหม่องผันบ่มีหม่อง เปลี่ยน อารมณ์เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจได้เฮายังเปลี่ยนนี่ว่าโอ้ยนั่งโดนมันร้อนมันเมื่อยก็ไปลี้ทั้งหลังเห็นบ่ไปเปลี่ยนอารมณ์อยู่ <laughs> เออ ไปผ่อนคลายอันอยู่นรกมันบ่ผ่อนให้เด้บัดนี้บ่มีเวลาผ่อนคลายคือจิตใจเฮามันผ่อนบ่ได้ มันผ่อนมันคลายบ่ได้เพราะว่ามันบ่มีร่างกาย จิตใจมันมีมันมีแต่ใจ คือจังยามเฮานอนหลับอะเฮาฝันน่ะเวลาหนีเขาสิฆ่าสิหนีหนีลูกเดียวเลยพลิกจิตบ่ได้เลยนั่นน่ะคันมีแต่ใจเป็นจังซั่นล่ะพลิกความรู้สึกพลิกความคิดความอ่านบ่ได้ นะคันมีแต่ใจเป็นจังซั่น อืมเวลาตกนรกเวลาตายก็คือกันล่ะมันมีแต่ใจเวลาทุกข์ก็ทุกข์ลูกเดียวเลย เวลาสุขก็สุขลูกเดียว ทั่วจนกว่าสิหมดกำลังมัน เฮาเป็นคนอยู่นี่ เวลาทุกข์ฮ้อนบ่ก็ยับหนีไปหม้องใหม่เห็นบ่พลิกความรู้สึกเข้าได้จิตใจเป็นทุกข์ก็หาอารมณ์อื่นมาคิดได้นะ ทุกข์เพราะเรื่องนี้ก็คิดเรื่องอื่นหาอันอื่นมาทับมาถมเปลี่ยนไปได้อยู่นี่ตอนเป็นคน นี่แหละคันมีทั้งกายทั้งใจมันเฮ็ดได้ คันมีแต่ใจลูกเดียวน่ะเฮ็ดบ่ได้เลย มันคือกันกับวาวอยู่เทิงอากาศเทิงฟ้านี่ล่ะ วาวอยู่เทิงฟ้านี่ที่เฮาแล่นน่ะมันยั่งอยู่ได้นี่เพราะหยังเพราะมันมีเสือกผูกไว้ คันเสือกขาดน่ะไปน้ำลมเลยอืม ไปน้ำลมอาลาดเลย นี่แหละคันเสือกขาดมาเนี่ย คันเสือกยังอยู่หมายถึงมีทั้งกายมีทั้งใจ คันเสือกบ่ยังหมายถึงตายแล้ว เหลือแต่ใจ มันเป็นจั่งซั้นล่ะมันมันก็ไปตามลมเลย ลมแห้งก็แห้งแล้ว ลมบ่หมดกำลังก็บ่ลง มันก็ปั่นไปเลย เนี่ยก็คือกัน เฮาสิยอม ทนทุกข์ทรมานไปถ่าภาษีอ่านอยู่บ่คนเฮาน่ะ <laughs> นี่ล่ะเฝ้าภาวนาเฝ้าสร้างคุณงามความดีนี้ให้มันบิดมันพ้น เฮ็ดบุญให้กุศลเอา <coughs> เว้าเรื่องความร้อนเว้าเรื่องความทุกข์ เว้าเรื่องอัน ฝนตก เว้าเรื่องฟ้าร้องฝนบ่ตกเมื่อคืนนี้ <laughs> โอ้ยังได้กระตกแท้ๆลมก็มาแล้วเสียงระฆังดังเม่งมังเม่งมังแล้วว่าซั่น ลมก็แห้งแล้วว่าซั่น ฟ้าก็ฮ้องมาไกลแล้วอ้อมหน้าอ้อมหลังแล้วจังได๋ก็ตกว่าซั่นนอนท่า มิดไปเลยว่า โอ้ นี่แหละบางทีฟ้าร้องฝนไม่ตก <laughs> เออ มันเปรียบเทียบไป คือบางคนมีศรัทธา เออบางคนเนี่ยเห็นเขาเฮ็ดเขาสร้างมีศรัทธาอยู่เดียวว่าซั่นสิสิสร้างสิเฮ็ดนำว่าซั่นก็ว่าอยู่เพราะปานนั้นล่ะเว้าอยู่เบิดปีบ่ออกเงินจักเที่ยนะเนี่ยผู้ประสงค์ออกออกนามแต่ไม่ประสงค์ออกเงินก็มี <laughs> บางทีฟ้าร้องฝนไม่ตกบางทีฝนตกฟ้าไม่ร้องบางคนเขาบ่ปากเลยเขาอยากเฮ็ดเขาเฮ็ดเลยเขามีเงินเขาก็เฮ็ดทำบุญไปเลย ฝนตกฟ้าบ่ฮ้อง บางทีเนี่ยเทิงบ่ตกเทิงบ่ฮ้องว่าซั่น <laughs> มิดสิลีมิแต่แดดลูกเดียว เทิงบ่ว่าสิเฮ็ดเทิงบ่เฮ็ด <laughs> นี่นะ เป็นจังซั่นล่ะ ฟังเสียงฟ้าเมื่อคืนนี่ เป็นจังซั่นล่ะ มันเหมือนฟ้าฮ้องฝนบ่ตก โอ้แล้งคักอีหลี ตั้งแต่เป็นเดือนเมษามานี่บ่ทันตกจักเทื่ออยู่ ตกวันที่ยี่สิบแปดมีนาเท่าปานนี้ล่ะ ฟังแต่ข่าว ฟังซุมื้อซุมื้อในกรมอุตุน่ะอยากให้เขาว่าสารคามเชียงยืนนี่นะว่าซั่นอยากให้มันตกอยากให้เขาว่า แต่ปานนั้นเขาว่าสารคามวันที่แปด เขาข่าวว่าสารคามวันที่แปด ฟังเขาอ่านข่าวมันคือบ่ว่าสารคามบัดมันว่าสารคามก็อุ่นใจขึ้นมาแน่เฮาสิได้เย็นขึ้นมาแน่ว่าซั่นพอดีใจ อืมพอดีใจ พอวันที่แปดแล้วมันผ่านไปแล้วก็ทาแล้วก็ทามันก็บ่ตกเขาก็ข่าวมาวันที่สิบห้า สิบหกเอาอีกแล้วสารคามมีอยู่ว่าซั่น ฟังก็ทาสงกรานต์ ทาแล้วก็ทาทาแล้วก็ทาเนาะสงสัยมันสิตกตอนบ่ายมั้ง <laughs> พอบ่ายแล้วก็มิดสงสัยสิทากลางคืนว่าซั่น กลางคืนก็นอนทาอยู่จนมิดแล้ว สงสัยสิตกวันที่สิบหกพุ่นล่ะเอาเฮาว่าซั่น สิบหกแล้วก็แล้วอืม จังซี่ล่ะ คือกันกับซุ่มอยู่นรกเด้อบุนี่ ซุ่มอยู่นรกเนาะ คิด ได้ยินข่าวว่าพี่น้องสิทำบุญ แจกข้าวหาว่าซั่นก็ท่า พี่น้องก็ว่าสิเฮ็ดอยู่ฮอดยามสิเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดจั่งซี้คือกันนี่ล่ะคือกับฝนสิตกน่ะ ที่คือกันนี่ล่ะ ฮอดยามมันก็บ่มีเงินนะเงินก็บ่เพียงพอซะก็ล่มกันไปคือฮอดวันที่สิบห้าก็ล่มไปวันที่สิบหกก็ล่มไปอยู่จั่งซี้ล่ะบ่ตกให้ผู้ท่านี่ท่าลองๆอุกอั่งอยู่ จะว่าสิ้นหวังเนาะท่าฝนโอ้หมดหวังเลยเว้ย ต้นไม้นี่พอแห้งละ บ่หดบ่ได้เดะถ้าฟังแต่กรมอุตุ อุตุเขาก็คาดว่าซื่อๆมันบ่ตกให้ เออคิดนำฝน เมื่อคืนนี่ก็คิดนำบักคักเลยมันจั่งใดก็ตกว่าซั่นมันเย็นมาแล้วว่าซั่น บ่ลงเลย นี่อ่ะรับพรเด้อฮะนี่ มันทุกข์มันทรมานเฝ้าภาวนาให้มันบิดอย่าไปถาภาษีอ่านเถาะมันไกลยามใด ยะถาวาริวหาปูลาปาลิปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังมัทธิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโดปนาลโสยะธามณิโชติลาโสยะธา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวันวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อาภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน ชาตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
อากาโตเวปัสสนานัง
อาคังธัมมังวิชานตังอาเคบุญเทปัสสนานังดากิเนเยอนุตตเล อาเคธัมเมปัสสนานังวิลากุปัสเมสุเข อาเคสังเคปัสสนานังบุญญาเกเตอนุตตเล อาคัสสมิงดานังดาดาตังอาคังบุญญังปวัฏติ อาคังอายุจวันโนจายาโสกิติสุขังพลังอาคาสาดาตเมธาวีอาคาธรรมสมาหิโต เดวะคุโตมนุโสวาอาคาปโตปโมดติติ
ภาวะตุสัพพมังคลัง
ลาคันตุสัพพเทวตา สัมภพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภาวันตุเต
แล้วอีก ครึ่งเดือนก็เป็นงานวัดเท่าละงานประจำปี วันที่สิบสามพฤษภา เป็นงานประจำปีวัดเท่า บอกข่าวต่อๆกัน